หวัดนครสวรรค์ครับด้านของคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์หมู่บ้านรักษาศีลห้าณวัดหนองกระดูกเนื้อจังหวัดนครสวรรค์ครับ พระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหารและคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดนครสวรรค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ถวายการต้อนรับณวัดหนองกระดูกเนื้อหมู่ที่ห้าตำบลหนองนมวัวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์โดยประธานคณะกรรมการได้ตรวจเยี่ยมโครงการจากนั้นมอบโล่เกียรติคุณหมู่บ้านรักษาศีลห้าแก่หน่วยงานองค์กรผู้นำชุมชนและชมวิดิทัศน์คณะกรรมการสอบถามผลการดำเนินโครงการและให้ข้อเสนอแนะ
สำหรับการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนค่ะในการส่งเสริมสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตจากบุคคลสู่ครอบครัวสู่ชุมชนแล้วก็หมู่บ้านจนกระทั่งเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าซึ่งถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีให้กับประชาชนค่ะ